สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับมาพบกับส.เกษตรวันหยุดพยากรณ์อากาศเพื่อการเกษตรในรอบค่ำวันนี้มีรายงานพิเศษนะครับถือว่ามาเร็วกว่าที่คาดไว้นะครับในส่วนของฝนแรกของปี โดยเฉพาะโซนทางด้านภาคตะวันออกนะครับ ถ้าดูในส่วนของตรงนี้ในช่วงประมาณ สิบหก สิบเจ็ดนาฬิกานะครับจะเห็นว่ามีกลุ่มฝนฟ้าคะนองและก็ลมกระโชกแรงเกิดขึ้น บริเวณโซนจังหวัดตราดนี่นะครับอำเภอเขาสมิงนะครับดูตรงนี้นะครับเป็น ที่กำลังตกหนักมีลมแรงด้วยในช่วง สี่ห้า โมงเย็นนะครับตรงนี้อำเภอเขาสมิงจังหวัด ตราดนะครับ แล้วก็แสนตุ้งนะครับตรงนี้จะเป็นตำบลหรือเป็นอำเภอไม่แน่ใจนะครับตรงตรงจังหวัดตราดถือว่ามาเร็วนะครับวันนี้เป็นฝนแรกนะครับฝนแรกของปีมาแล้ว แล้วก็อำเภอบ่อไร่ตรงนี้นะครับ สีแดงเข้มเลยเป็นลักษณะทั้งลมและก็ฝนนะครับถ้าดูจากตรงนี้ แล้วก็แถวอุทยานแห่งชาติน้ำตกคลองแก้วนะครับ ดูลักษณะแล้วทั้งฝนทั้งลมนะครับเนื่องจากช่วงนี้อากาศร้อนจัด พอเกิดฝนขึ้นก็จะทำให้มีทั้งลมแล้วก็มีฝนนะครับ นี่คือฝนชุดแรกนะครับอีกส่วนหนึ่งอยู่โซนนี้นะครับบ้านโชคดีนะครับตรงนี้รอยต่อระหว่างจันทบุรีกับตราดนะครับแถวโป่งน้ำร้อนนะครับโป่งน้ำร้อนมะขามตรงนี้บ้านโชคดีนะครับ ตรงนี้เป็นรอยต่ออำเภอมะขามกับโป่งน้ำร้อนนะครับโป่งน้ำร้อนนี่จันทบุรีนะครับ แล้วก็มะขามนะครับหนองบอนตรงนี้มีกลุ่มฝนฟ้าคะนองและก็ลมกระโชกแรงในช่วง สี่ห้า โมงเย็นนี่นะครับ นี่คือฝนแรกนะครับแล้วก็แถวสอยดาวจันทบุรีนะครับบางส่วน มีกลุ่มฝน ถือว่ามาเร็วกว่าที่คาดไว้นะครับโดยเฉพาะโซนทางด้านภาคตะวันออก วันนี้เจอฝนแรกของปีแล้วนะครับดูดูกลุ่มฝนชุดนี้ อยู่ตรงนี้นะครับอยู่ระหว่างจังหวัดตราดกับจันทบุรีแล้วก็ทิศทางมีการเคลื่อนที่ค่อนข้างจะเร็วนะครับ มีลมกระโชกแรงด้วยถ้าดูจากตรงนี้ก็ ระวังในส่วนของ ลมกระโชกแรงนะครับ ที่อยู่ท่านผู้ชมที่อยู่โซนจังหวัดจันทบุรีแล้วก็ตราดนะครับนี่ถือว่าเป็นเริ่มแรกของปีนี้จริงๆนะครับ ในส่วนของกลุ่มฝนแล้วก็มีบางจุดเล็กๆนะครับอยู่แถวจังหวัดระยองนะครับแถวปลวกแดงในช่วงประมาณ สิบสี่ สิบห้า ถึง สิบหกนาฬิกาที่ผ่านมานี่นะครับ มีบางกลุ่มนะครับมีกลุ่มฝนเกิดขึ้น แล้วก็น่าจะ มีเพิ่มมาเรื่อยๆนะครับโดยเฉพาะในวันพรุ่งนี้ แล้วก็โซนทางด้านภาคใต้บางจุดก็เริ่มมีฝนนะครับสุราษฎร์ธานีฝั่งที่ติดกับอ่าวไทยนะครับ ในขณะเดียวกันก็มีกลุ่มฝนในอ่าวไทยนะครับที่ตอนนี้ต้องมาดูว่ามีโอกาสที่จะเคลื่อนขึ้นฝั่งไหมนะครับมีกลุ่มฝนเป็นจำนวนมากในอ่าวไทย แต่ที่แน่ๆก็คือนี่นะครับ อยู่ที่จันทบุรีและก็ตราดในช่วงหัวค่ำที่ผ่านมานะครับ หัวค่ำแล้วก็ต้องรอดูว่า จะอยู่นานขนาดไหนนะครับในส่วนของกลุ่มฝนชุดนี้ ดูลักษณะการเคลื่อนตัวนะครับ แล้วก็ถ้าดูจากกลุ่มเมฆนะครับกลุ่มเมฆที่ปกคลุมในช่วง หัวค่ำนะครับจะเห็นโป่งน้ำร้อนนี่นะโป่งน้ำร้อนจันทบุรีแล้วก็ ทางด้าน จังหวัดตราดนะครับเกือบทั้งหมดมีกลุ่มฝนนะครับดูลักษณะกลุ่มเมฆก็คือค่อยๆก่อตัวขึ้นนะครับ ในในในตรงนี้แล้วก็มีอาจจะมีบางตัวที่เคลื่อนตัวเข้ามาเติม ในโซนจังหวัดตราดแล้วก็จันทบุรี รวมทั้งแถวระยองบางจุดมีกลุ่มเมฆฝน ที่เหลือทางด้านอีสานก็จะเป็นฟ้าหลัวนะครับในช่วงบ่ายถึงค่ำที่ผ่านมา ก็นับว่าเป็นกลุ่มฝนชุดแรกที่เคลื่อนตัวเข้ามาในรอบนี้นะครับส่วนภาคใต้ก็เริ่มที่จะมีกลุ่มเมฆฝนนะครับในช่วงหัวค่ำวันนี้นะครับในส่วนของกลุ่มเมฆฝนที่ ก่อตัวแล้วนะครับฝนแรกของปี ซึ่งถ้าภาคใต้นี่แทบจะเรียกว่า เนื่องมานะครับตั้งแต่ช่วง หน้า โซน หนาวนะครับโซนที่ภาคเหนือภาคตะวันออกเฉียงเหนือหนาวส่วนภาคใต้ก็ยังคงมี มีฝนต่อเนื่องนะครับ แล้วก็ถ้าดูในส่วนของโมเดลนะครับโมเดลฝนในช่วงค่ำนี้ อาจจะเป็นกลุ่มฝนที่มาเร็วนี่นะครับก็จะตรงกับโมเดลในค่ำนี้นะครับในส่วนของจันทบุรีแล้วก็ตราด จันทบุรีตราดอาจจะมาถึงระยองด้วย แล้วก็นครศรีธรรมราชบางจุดในช่วงหัวค่ำที่ผ่านมานี่นะครับ ส่วนค่ำคืนนี้ก็ ในส่วนของกลุ่มฝนก็จะอยู่โซนทางด้านตะวันออกเป็นหลัก ถือว่าเป็นกลุ่มฝนแรกนะครับที่เข้ามาทักทายประเทศไทยในวัน ช่วงเปลี่ยนผ่านฤดูกาลนะครับแล้วก็จับตาดูนะมวลอากาศเย็นที่เริ่มจะแผ่ลงมา ในขณะที่ช่วงนี้ประเทศไทยอุณหภูมิกำลังร้อนจัดนะครับ ประเทศไทยอุณหภูมิกำลังร้อนจัดก็มีโอกาสที่จะเกิดฝน ตกต่อเนื่องได้นะครับถ้าดูในส่วนของ ลักษณะการเคลื่อนตัวของ สภาพอากาศ ตอนนี้อุณหภูมิในช่วงบ่ายที่ผ่านมานี่ถ้าจับดูอุณหภูมิแต่ละจุดนะครับ อุณหภูมิ ค่อนข้างจะสูง บางพื้นที่นี้นะครับดูอุณหภูมิ สามสิบสี่ สามสิบห้า องศา พออุณหภูมิร้อนๆอย่างนี้นะครับจับตาดูดีๆจะเห็นว่ามีมวลอากาศเย็นที่เริ่มแผ่ลงมานะครับ ทำให้เกิดแนวประทะระหว่างมวลอากาศเย็นกับอากาศร้อน เกิดแนวปะทะระหว่างมวลอากาศเย็นกับอากาศร้อนทำให้เกิดฝนฟ้าคะนองและก็ลมกระโชกแรง จะเห็นว่ามีลมใต้นะครับที่เริ่มม้วนขึ้นมาเอาความชื้นขึ้นมานะครับตอนนี้ก็มาปกคลุมในส่วนของทางด้านภาคตะวันออก จันทบุรีตราดระยองชลบุรีโซนนี้ แล้วก็มีโอกาสที่จะขึ้นมาสูงข้างบนเพราะฉะนั้นจับตาดูการเปลี่ยนแปลงอากาศ สองสาม วันข้างหน้านี้ น่าจะมีฝนฟ้าคะนองและก็ลมกระโชกแรงได้ในหลายพื้นที่โดยเฉพาะในช่วงบ่ายถึงค่ำนะครับเน้นว่าเป็นช่วงบ่ายถึงค่ำ น่าจะมีฝนตกเรื่อยๆ ที่สำคัญ ไม่ได้เป็นไม่ได้มีแต่ฝนอย่างเดียวนะครับอาจจะมีในเรื่องของลมกระโชกแรงด้วย ก็ระวังในส่วนของฝนฟ้าคะนองและก็ลมกระโชกแรงนะครับโดยเฉพาะ ท่านผู้ชมที่มีอาคารบ้านเรือนที่ไม่แข็งแรงนะครับหรือว่าควรจะหลีกเลี่ยงอยู่ในพื้นที่ที่มีต้นไม้สูงนะครับ นอกจากจะมีฝนมีลมแล้วก็ฝนช่วงแรกอาจจะเกิดฟ้าผ่าด้วยนะครับฟ้าผ่าแล้วก็ลูกเห็บตกเพราะฉะนั้นก็ระวังอันตรายจาก ตรงนี้ด้วยนะครับ นี่นะครับถ้าดูในช่วงบ่ายที่ผ่านมานะครับในช่วงเดี๋ยวดูช่วง ประมาณ สิบสี่นาฬิกาที่ผ่านมาเนี่ยจะเห็น อุณหภูมิสูงสุดเลยนะครับแถวภาคกลางเนี่ยกรุงเทพมหานครและปริมณฑลสามสิบเจ็ดกว่าองศานะครับ ส่วนภาคตะวันออกสามสิบสี่ อีสาน สามสิบสี่ถึงสามสิบหก องศาเช่นเดียวกับภาคเหนือ เพราะฉะนั้นลักษณะอุณหภูมิที่สูงขนาดนี้ก็จะเป็นตัวที่ ทำให้เกิดลมแรงได้โดยเฉพาะถ้าดูตรงนี้จะเห็นว่าเริ่มมีอากาศ รออากาศเย็นอีกระลอกหนึ่งแผ่ลงมานะครับ แน่นอนก็จะเกิดแนวปะทะระหว่างมวลอากาศเย็นกับอากาศร้อน ส่งผลทำให้เกิดฝนฟ้าคะนองและก็ลมกระโชกแรงได้ นี่คือในค่ำนี้ถือว่ามาเร็วกว่ากำหนดนิดนึงนะครับในส่วนของฝนนะครับ อัปเดตข้อมูลล่าสุดประมาณ สิบสี่ สิบห้า นาฬิกานะครับ สิบ สิบสี่ สิบห้า แล้วก็ถึง สิบหก นาฬิกานะครับที่มีกลุ่มฝนอยู่ตรงนี้ตรงโป่งน้ำร้อนจันทบุรีนี่นะครับ แล้วก็ แถวจังหวัดอำเภอเขาสมิงจังหวัดตราดอำเภอแดนชุมพรโซนนี้นะครับ แล้วก็ลักษณะการเคลื่อนตัวของกลุ่มฝนก็เป็น คล้ายๆกับฝนบวกกับลมกระโชกแรงนะครับถ้าดูจากลักษณะอย่างนี้คือมีทั้งฝนมีทั้งลม น่าจะเป็นจุดเริ่มต้นนะครับน่าจะมีโอกาสได้เจออีกหลายพื้นที่นะครับ ถ้าดูจากตรงนี้เป็นสัญญาณนะครับมวลอากาศเย็นเริ่มแผ่ลงมาปะทะกับ อากาศที่กำลังร้อนจัดนะครับ นี่คือ วันแรกนะครับวันนี้นะครับตามจริงๆแล้วก็คือตามการคาดการณ์ก็คือจะเป็นพรุ่งนี้นะครับที่มีโอกาสที่จะเกิดฝนเยอะ พรุ่งนี้โดยเฉพาะพรุ่งนี้ช่วงประมาณบ่ายถึงค่ำนี่นะครับ ภาคตะวันออกก็น่าจะหนักเยอะนะครับพรุ่งนี้บ่ายถึงค่ำตรงนี้ถ้าดูจากตรงนี้พรุ่งนี้บ่ายถึงค่ำจันทบุรีและตราดก็น่าจะ มีโอกาสได้เจอฝนอีกนะครับแล้วก็รุ้นว่ามีโอกาสที่จะไปถึงกรุงเทพมหานครและปริมณฑลด้วยแล้วก็ในส่วนของทางด้านภาคใต้นะครับ มีฝั่งตะวันตกด้วยแถวระนองแถวภูเก็ตแถวกระบี่ แล้วก็อาจจะประจวบคีรีขันธ์ชุมพรนะครับวันนี้อากาศหลายพื้นที่ร้อนนะครับเพราะฉะนั้นพอมีมวลอากาศเย็นแผ่ลงมาปะทะ ก็จะส่งผลทำให้เกิดลมแรงนะครับลมกระโชกแรงแล้วก็มีฝนฟ้าคะนองนี่คือวันแรกนะครับ วันนี้จริงๆไม่ได้อยู่ใน คาดการณ์นะครับจริงๆวันนี้ เป็นวันสุดท้ายที่อุณหภูมิจะร้อนนะครับแล้วพรุ่งนี้จะมีมวลอากาศเย็นแผ่ลงมาแต่ก็เจอในส่วนของจันทบุรีและก็ตราดในช่วงนี้นะครับ เป็นข้อมูลมาแชร์กับท่านผู้ชมนะครับในส่วนของ รายงานสภาพอากาศนะครับมาตามที่คาดการไว้ ภาคตะวันออกก่อนนะครับมาเร็วกว่ากำหนดนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะครับเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ